ค่ะ สวัสดีค่ะธมนวันเจริญวงศ์พิสิทธิ์ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย วันนี้ได้นำผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวกับสื่อมวลชนจากจังหวัดตากนะคะ มาที่บ้านแบ่งฝันปันสุขโฮมสเตย์นะคะ ที่ตำบลละงูที่บ่อเจ็ดลูกนะคะ ที่อำเภอ เอ่อ ที่อำเภอที่จังหวัดสตูลนะคะ ก็ถือว่าเป็นชุมชนท่องเที่ยวที่ ชาวประมงที่น่ารักนะคะ ซึ่งตรงนี้เราเข้ามาก็ระหว่างทางก็จะเห็นเป็นป่าโกงกางนะคะ แล้วก็มีลิงอยู่ตามข้างทางนะคะ พอมาเห็นที่ชุมชนแบ่งแบ่งฝันปันสุขนะคะ ชาวบ้านก็เตรียมอาหารนะคะ มีทั้งปลาปลาทะเลสดๆนะคะ แล้วก็จะมีปูม้าใบเหลียงนะคะ ก็คงจะเป็นส่วนหนึ่งที่ คิดว่าชุมชนนี้เป็นชุมชนที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวในกลุ่มของการศึกษาเรียนรู้การดูงานท่องเที่ยววิถีชุมชนโฮมสเตย์นะคะ เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวแลกเปลี่ยนกันระหว่างจังหวัดตากกับจังหวัดสตูลที่จะเชื่อมชุมชนด้วยกันนะคะ ก็ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวหากมีโอกาสมาทางสตูลนะคะ ก็แวะมาที่ชุมชนบ้านแบ่งฝันปันสุขนะคะ หรือว่าจะชุมชนแบ่งฝันปันสุขจะไปจังหวัดตากก็ไปท่องเที่ยววิถีชุมชนเส้นทางสายผลไม้ หรือว่าจะเป็นสวนทุเรียนอำเภอพบพระหรือว่าในพื้นที่ของจังหวัดตากได้ค่ะ
โอเคไหม